สวัสดีครับวันนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะประมาณ ตี 2ตี 3นี่นะครับจนฮอด เช้าแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้หยุดตกอยู่ครับ ตกคักตกแน่ฝนตกมาต้นไม้ต้นไหลนำบ้านมันยังก็ซื่นนะครับ วันนี้อยู่บ้านซื่อๆครับผมเดี๋ยว สิพาไปหาเลาะเบิ่ง ต้นไม้ภายในบ้านผมนี่แหละครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับต้นไม้ก็สดชื่นครับผมถืกฝนถืกฟ้าขึ้นมาสดชื่นเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นไม้รอบๆบ้านแล้วก็บรรยากาศรอบๆบ้านด้วยครับเด้อ ไปกันเลยครับผมนี่นะครับเด้อ บรรยากาศรอบๆบ้าน นะครับ มี ต้นหมากต้นไม้หลายๆสายพันธุ์นะครับ มีทั้งไม้ดอก มีทั้งไม้ดอกมีทั้งไม้ กินได้นะครับไม้กินได้ก็อยู่ข้างหลังผมนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกโปยเซียนพวกหยังตัวหยังนะหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเด้อ ภาพเบิ่งไปนะครับเบิ่งฝนตกลงมาฝนหย่อยปอกแซกปอกแซกอยู่ นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศ นะครับ อันนี้เป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ประดับอันนี้เป็น ทางขึ้นนะครับทางขึ้นของ สถานที่นั่งรับประทานอาหารนะของแขกของลูกค้านะครับ ก็จะประดับขึ้นตรงทางขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับฝนตกมากครับ ซื่นสดชื่นนะครับต้นไม้ ฝนตกมาก็สดชื่นนะครับ นี่ครับดอกเฟื่องฟ้า ถือฝนงามครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันนี้พันได้แต่งมัน พอดีถือลมพัดว่าพันได้แต่งก็สิจัดแต่งใหม่เลยครับ นะครับบรรยากาศ นี่นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงปลาครับผมมันเลี้ยงปลาทองกับปลาหางนกยูงครับอยู่เนี่ย นี่อ่าง นี่ครับ ฝนก็ตกดีดีครับพี่น้องเอ้ย ตกดีครับดีเนี่ย นั่นต้นม่วงนะครับต้นมะม่วงสองต้น ปลูกไว้สองต้นมาปลูกใหม่นะครับมันนั้นก็คือ พืชทานได้นะครับ บรรยากาศนะครับนี่ก็ดอกพุทธรักษาด้วยครับเด้อ นี่ดอกพุทธรักษานะครับนี่ต้นนี้ นี่บ้าน นี่ดอกมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ดอกสวยเด้ครับดอกงามครับ เอาไว้ไปบูชาพระก็ได้ครับผม นี่นะครับเด้อ นี่ครับ ไปเดี๋ยวมันจะพายางไปละเบิ่งทางคน ฝนตกเบิดมือเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ปวดน้ำท่วมเต็มให้เต็มหนอง ปวด มีบรรยากาศ รอบบ้านนะครับเด้ออันนี้ครับหลังบ้านครับ หาเบิ่ง ออกไปใส่บ่ได้ครับฝนตกมื้อนี้ อยู่นี่ละ ฝนตกเบิดคืน น้ำก็ท่วมขังเต็มนะครับ ครับ เบิ่งต่อครับผม นี่ครับ ต้นมะกรูดนะครับ ต้นมะกรูดก็งามคักงามแน่ หน่วยก็เต็มเลยนะครับ มองเลย มีต้นชูรสนะครับ เป็นต้นชูรส เอาไปลวกกินแจ่ว เดี๋ยว ไปอีก โอ้ ผักเม็ก ผักเม็กออกยอด แตกยอด ถืกฝนยอดแตกยอดดีครับนี่ครับ โอ้ย ผักเม็ก นะครับ ยานาง ยานางกำลังขึ้น ยอดผักกะเดาพุ้นน่ะ โอ้ย งามเลยนะครับ กินกับลาบเบิ่งเด้ กับป่น โอ้ย แซ่บคัก พุ้นครับ นั่นยอดผักกระถินครับ โอ้ย น้ำขาวจะพากเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน เซาเทื่อ มีหญ้าด้วยครับเด้อ หญ้าหวาน หญ้าหวานหมูวัว มีต้นผักติ้ว โอ้ ต้นผักติ้วพี่น้อง ยอดกำลังแตก แกงใส่ปลาค่อใหญ่ แกงใส่เห็ด ช่วงนี้เห็ดกำลังออก เห็นไหมครับ เห็ดกำลังออก โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หญ้าก็งามงาม ถืกฝน ต้นพริกกำลังปลูก ต้นมะเขือเปราะ ต้นกล้วย ต้นพริกกำลังเกิดดอกเป็นหน่วยแล้ว ต้นครับ มะนาว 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 มะเขือ โหระพา ผักบัว ผักหอม ใบกะเพรา เอาซื้อมาห้าต้นนะครับเด้อ มะนาวกำลังปลูก โอ้ มดกัด ชะอม ผักแป้นครับ ผักแป้น พริก เบิ่งครับ นี่ครับเด้อ บรรยากาศรอบรั้วบ้านนะครับ ฝนตกใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ละ เบิ่งยอดผักขากันงามๆ กำลังงามๆ เลยเด้อ ส่วนถืกฝนมาซื่นหมอกกอกนะ ต้นไม้แต่ละต้น ฝนดี ครับ โอ้ย เบิ่งผักติ้วต้นนั้น เบิ่งยอดแดงครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ซูมให้เบิ่ง พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ โอ้ย แกงใส่ปลา แกงใส่เห็ด ช่วงนี้เห็ดเผาะ โอ้ย คักขนาด งานผักกฐิน หัวรั่วอยู่ โทษครับ โอ้ ต้นมะม่วงหน่วยนี่แซ่บๆ ครับผม มะม่วงต้นนี้ กินบ่ทันได้สุกหลายนี่ เนื้อมันสิแน่นๆ ครับ กินแซ่บคัก เด้อครับเด้อ ฝนตกเบิดมื้อเมื่อคืน บ่มีทางไปเลยมื้อนี้ สิไปไส อยู่บ้านเฝ้าบ้านครับ บ่มีหม่องไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลย ช่วงนี้เราอยู่บ้านครับผม นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ บ้านนั่นล่ะ โอ้ย เบิ่งครับ ตกดีครับ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนะครับ เบิ่ง โอ้ ใบงามครับ จักสิกินจั่งใดไหว นี่ครับ มีแต่ผักกินได้ครับ ผักสวนครัวนะครับ เอา ส่ำนี้แหละครับผม เนาะ สวัสดีครับ